มาเรื่องนี้กันบ้างเพราะปรากฏคุณผู้ชมฮะ
อืม
คำให้สัมภาษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์เอาที่กัมพูชานำเสนอก่อนดีกว่าสำนักข่าวคาแมไทม์ของกัมพูชาฮะเขามีการรายงานบอกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเนี่ยกล่าวในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ฮะ
ค่ะ
ยี่สิบสอง ธันวาคมคาแมไทม์เนี่ยพาดหัวข่าวอ้างว่าโดนัลด์ทรัมป์ฮะให้สัมภาษณ์บอกว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มต้นทำสงครามกับกัมพูชาอีกครั้งถ้าเราอ่านแบบนี้อ้าวทำไมโดนัลด์ทรัมป์เขาพูดแบบนี้ล่ะซึ่งก่อนหน้านี้เอาล่ะแม้ว่ามันจะเคยมีประเด็นมาก่อนหน้านี้เหมือนกันเหมือนโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเคยพูดแบบนี้ทำให้คุณผู้ชมฮะ โมโนของเราก็ดีหรือสื่อในประเทศไทยเลยต้องไปหาคำสัมภาษณ์เต็มของโดนัลด์ทรัมป์เมื่อคืนที่ผ่านมาฮะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะ ตกลงแล้วอะ
รายละเอียดการพูดเนี่ยเป็นยังไงอืม
โดนัลด์ทรัมป์เออเขาให้สัมภาษณ์อย่างไรกันแน่เขาให้สัมภาษณ์อย่างไรตกลงแล้วมันเป็นเหมือนที่คาแมไทม์บอกหรือเปล่าเขาบอกแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยการให้สัมภาษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวานเนี้ยเป็นการแถลงข่าวเปิดตัวแผนยุทธศาสตร์สร้างเรือรบลำใหม่ของสหรัฐฮะขณะเดียวกันครับเอาประเด็นสำคัญเลยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาบอกแบบนี้ฮะพอเราแปลนี่เราแปลมาจากคำให้สัมภาษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์เขาบอกว่าเมื่อผู้นำสหรัฐถูกตั้งคำถามกับบทบาทของอเมริกาในการยุติความขัดแย้งทั่วโลกแม้ประเด็นหลักเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์จะพูดถึงสงครามรัสเซียยูเครนแต่อยู่ดีๆโดนัลด์ทรัมป์ฮะเปลี่ยนหัวข้อมายังสถานการณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนฮะโดยยกตัวอย่างความสำเร็จในการหยุดสงครามของรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์โดยระหว่างการแถลงฮะโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการกล่าวถึงความคืบหน้าในการเจรจาระหว่างรัสเซียและยูเครนโดยพูดถึงฮะความสูญเสียทางทหารและพลเรือนรวมถึงความบาดหมางระหว่างผู้นำทั้งสองฝ่ายก่อนที่จะกล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ
ประโยคที่โดนัลด์ทรัมป์ให้สัมภาษณ์และสื่อโมโนก็ดีหรือหลายๆที่แปลตรงกันก็ดีใจความอยู่ตรงนี้ฮะบอกว่าผมก็คือโดนัลด์ทรัมป์บอกว่ายุติสงครามไปแล้วแปดครั้ง
ค่ะ
โดนัลด์ทรัมป์กล่าวเน้นย้ำฮะก่อนจะระบุเจาะจงถึงประเทศไทยรวมถึงกรณีของประเทศไทยที่สถานการณ์กำลังดีขึ้นและผมคิดว่ามาโกรูบิโอซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของเอ่อสหรัฐเนี่ยนะฮะจะทำให้อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นขณะเดียวกันฮะโดนัลด์ทรัมป์ก็กล่าวถึงนะฮะบทบาทของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐฮะก็คือมาโกรูบิโอครับและกุญแจสำคัญของการระงับพิพาทครั้งนี้โดนัลด์ทรัมป์บอกอีกนะฮะบอกว่าผมคิดว่าทางมาโกรูบิโอเนี่ยจัดการเรื่องนั้นได้ดีพอที่จะหยุดยั้งมันได้ดังนั้นเราจะหยุดสงครามไปแล้วแปดครั้ง พอถอดคำสัมภาษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์มันไม่มีประโยคไหนนะที่บอกว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่เป็นลักษณะบอกว่าพยายามที่จะเจรจากับไทยแล้วก็บอกว่าเหมือนกับว่าสถานการณ์มันน่าจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ฮะพอเราถอดคำให้สัมภาษณ์แต่ก็แน่นอนฮะกัมพูชาเขานำเสนอข่าวบอกว่า
อืม
ไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้วอ้างจากคำให้สัมภาษณ์ของโดนัลด์ทรัมป์ทีนี้เราไปดูท่าทีของแต่ละฝ่ายดีไหมฮะคุณชานีครับผม
ค่ะ ค่ะท่าทีของคุณอนุทินชาญวีรกูลก่อนเลยท่านแรกนะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีการเปิดเผยถึงกรณีที่สื่อกัมพูชาเนี่ยอ้างว่าประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐกล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีกัมพูชาก่อนโดยคุณอนุทินก็บอกว่าความจริงเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วไม่มีความกังวลใดๆเราเป็นฝ่ายถูกรุกรานถูกโจมตี สิ่งที่เราทำคือการตอบโต้เพื่อป้องกันอธิปไตยของเรา ส่วนกรณีที่หลาย ๆ ประเทศ คล้ายว่าจะยืนอยู่ข้างกัมพูชา คุณอนุทินบอกว่ายังไม่เห็นประเทศไหนที่บอกว่ายืนอยู่ข้างไหน ประเทศที่มาทุกคนก็บอกว่าเป็นกลางหมด และยินดีที่ทุกประเทศเป็นกลาง ทั้งนี้มันเป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ไข และต้องทำให้จบสิ้นให้ได้ ระหว่างประเทศเรากับคู่กรณี ส่วนกรณีที่ไทยไม่ได้ใช้ล็อบบี้ยิสต์เหมือนทางกัมพูชา คุณอนุทินไม่ตอบคำถามดังกล่าวค่ะ ไปฟังเสียงคุณอนุทินค่ะ
ความจริงทุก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 คนทราบอยู่แล้วครับไม่ไม่ไม่มีความกังวลใดๆนะครับ เราเป็นฝ่ายถูก ลุกรานเราเป็นฝ่ายถูกโจมตีนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือ ตอบโต้เพื่อป้องกันอธิปไตยของเรานะครับ
ท่านนายกคะหลาย ๆ ประเทศดูเหมือนจะเป็นกลางแต่ท้ายที่สุดแล้วยืนข้างกัมพูชาตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีการ พูดจาหรืออะไรยังไงให้นานาประเทศที่เขา
ไม่เห็นมีใคร
อะไรยังไงไหมคะ
มันอันนี้เป็นเรื่องของ ปัญหาเป็นเรื่องของ ระดับทวิภาคีไทยกัมพูชานะครับก็ยังไม่เห็นประเทศไหนที่บอกว่ายืนยืนอยู่ข้างไหนนะครับ ประเทศที่ที่มาก็บอกทุกทุกคนก็เป็นกลางหมด
นายกก็ยืนยันบอกว่าไม่กังวลนะฮะเรื่องนี้นะครับที่สื่อกัมพูชานำเสนอข่าวแต่ก็ไม่ตอบคำถามที่คุณชานีบอกไปเรื่องของการใช้ล็อบบี้ยิสต์เพราะเราเห็นข่าวอ่ะคุณชานีเราจะเห็นว่าเหมือนกับข่าวนำเสนอพอสื่อต่างประเทศบอกว่าทำไมไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนจนตอนหลังมันมีหลักฐานเปิดว่ากัมพูชามีการจ้างล็อบบี้ยิสต์นะฮะในต่างประเทศโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะดังนั้นมันก็เลยทำให้เอ๊ะการนำเสนอข่าวมันถึงกลายเป็นว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนหรือไม่ตรงนี้นะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นคง เลือกเพื่ออนาคตที่ชัดเจน